สวัสดีจ้าเพื่อนๆค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกทุกคนนะคะอีสานบ้านเนตรพรยินดีต้อนรับและก็ดีใจจ้ะถ้าเพื่อนๆพี่น้องเข้ามารับชมรับเบิงช่องเนตรพรให้เนาะค่ะมื้อนี้สิมาตอบคำถามเพื่อนอยู่สามข้อนะคะข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งก็คือว่า ป้าพรเป็นคนจังหวัดใด แฟนป้าพรเฮ็ดงานหยัง สาม ป้าพรคือมาเฮ็ด YouTube ว่าซั่นว่า จ้ะเอาข้อหนึ่งเลยเนาะค่ะป้าพรเป็นคนจังหวัดหนองคาย เริ่มต้นก็คือว่า จากบ้านเฮามาสู่เมืองหลวงก็มาเฮ็ดงานเฮ็ดงานบ้านค่ะเฮ็ดได้ปีหนึ่ง ก็ ไปเฮ็ดงานบริษัทโรงงานอยู่แถวนวนครเนาะค่ะอันนั้นอยู่ประมาณสองหรือสามปีค่ะก็มาพ้อกับพ่อใหญ่ หลังจากนั้นก็แต่งงาน กันกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เป็นคนจังหวัด สารคามค่ะ แล้วพ่อใหญ่เจ้าน่ะเฮ็ดงานอิหยังว่าซั่นเพื่อนๆถาม พ่อใหญ่เฮ็ดงานราชการค่ะเป็นราชการเนาะ ก็บ่ค่อยมีเวลา เป็นคนจังหวัดหนองคายค่ะพ่อใหญ่เป็นตำรวจอยู่ สมุทรปราการ ก็คนอีสานทางบ้านเฮาพู้นล่ะนำกันแต่ว่าชีวิตมันให้ได้มาตั้งแต่ อ่ายังบ่ได้คิดว่าสิเป็นตำรวจรึชีวิตเราสิไปจั่งใดมาจั่งใดเรายังบ่รู้อะค่ะเพราะว่าเราเป็น คนบ้านนอกเนาะเข้ามาก็คือจั่งว่านั่นล่ะ เข้ามาหาเงินหาทองมา ใช้ชีวิตในเมืองหลวงยังบ่รู้ว่าชีวิตเราสิเป็นไปจั่งใดมาจั่งใดตอนนั้นก็คือบ่รู้ภาษาหยังน่ะค่ะก็เลยก็มาแต่งงานกันกับพ่อใหญ่หลังจากนั้นก็ ล้มลุกคลุกคลานค่ะเฮ็ดชีวิตเฮ็ดมาหลายอย่างป้าพรนี่ เป็นคนที่บ่ค่อยว่างแล้วก็บ่ได้หยุดหยุดทำนะคะเฮ็ดมาหลายอย่างชีวิตสู้มา บ่ว่าจะเป็นนายตัวเองหรือระบบมีลูกจ้างหรือหรือเป็นลูกน้องเขาหรือเป็นอะไรคือเฮ็ดมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างแหละค่ะพี่น้อง และสาเหตุที่ว่า อ่า คือมาเฮ็ด YouTube ป้าพรบ่ได้หวังอิหยังดอกค่ะเพื่อนๆตอนนี้คนติดตามก็บ่เท่าใดจ้ะ แต่ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งให้เนาะค่ะ อ่า เฮ็ดด้วยใจให้มัก เฮ็ดเพื่อว่า เราชอบเบิ่ง ช่องที่เขาเจ้าไปเก็บเห็ด ไปหาปลาไปหาหน่อไม้ แล้วก็เฮ็ดกับข้าวกินอู้ยมันกินเป็นตาแซ่บอีหลีเพื่อนๆเอ้ย ลางเทื่อก็เปิด YouTube ไปนำแล้วก็เอา ตำบักหุ่งหรือข้าวน่ะมากินเพิ่นเบิ่งไปนำนะ เพิ่นกินเป็นตาแซ่บแรงหลาย ก็นั่นล่ะที่มาที่ไปก็คือใจมักปกติก็เป็นคนมักเข้าไปเบิ่งประเภทนี้ล่ะค่ะหาหน่อไม้ ซิดเบ็ดยกสะดุ้ง เฮ็ดกับข้าวจั่งซี้นะเพื่อนๆ ก็เลยบ่บ่ได้ตั้งเป้าหมายอิหยังหรอกค่ะ ในการที่ว่าเป็นสิ่งตอบแทนนั่นน่ะ เพราะว่าป้าพรก็บ่ได้ไปลงทุนอิหยัง ซื้อกล้องอิหยังจั่งซี้ก็ ยังบ่ยังบ่ได้ ไปลงทุนอิหยังมากมายจั่งซี้เฮ็ดไปญ้อนว่าใจเรามักแล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้มันว่าง ป้าพรบ่ได้ตอนนี้ว่าง คือว่าก่อนหน้านี้ป้าพรเฮ็ดร้าน ขายอุปกรณ์พวกเกี่ยวกับชานมไข่มุก เบ็ดเตล็ดทั่วไป หรือว่า ร้านชำเนาะค่ะเพื่อนๆร้านชำทั่วไป มีเหล้าเบียร์บุหรี่คล้ายๆร้านส่งทั่วไปนั่นล่ะค่ะเพื่อนๆ อ่ะ แล้ว อ่า มันก็มาเจอกับโควิดเนาะโควิด ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองซีซั่นสามจั่งซี้ พอดีเฮ็ดธุรกิจก็มาเจอกับ อ่าพิษเศรษฐกิจเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ มันก็อยู่ได้อยู่ค่ะเพื่อนๆอยู่ได้อยู่ซื้อมาขายไปซื้อมาหมุนไป แต่บัดนี้พ่อใหญ่ว่า อืมคือบ่มีเวลาคักแท้ว่าทางด้านครอบครัวก็บ่มีเวลาปกติพ่อใหญ่เลาก็บ่มีเวลาเนาะออกไปตั้งแต่ตีสี่ หน้าโรงเรียนตรงนี้รถติดเด้อต้องลูกน้องไปโบกจัดระบบ หน้า อ่าสี่แยกตรงนั้นสามแยกตรงนี้ หน้าตลาดจั่งซี้เพิ่นก็บ่มีเวลาเนาะก็เลยว่าเซาซะเป็นหยัง มันก็แค่ได้พอหมุนว่าซั้นว่า มันก็พอหมุนพอได้ใช้จ่ายในบ้านนั่นล่ะครอบครัวนั่นล่ะเนาะเพื่อนๆก็ว่าบ่ได้ก็ ก็ได้อยู่ แต่ ไปเอาลูกไปรับลูกส่งลูกให้ซะเป็นหยัง เขาก็บ่มีเวลาก็เลยเออ ก็เลยเอาทางด้านครอบครัวก่อนเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เลยว่างก็เลยเป็นที่มาที่ไปให้เฮ็ดเฮ็ดช่อง YouTube ค่ะเพื่อนๆเพิ่งจะเพิ่งจะเฮ็ดได้เพิ่งจะได้เปิดได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละค่ะ กะก็บ่ได้คิดหยังหลายก็บ่ได้หวังหยังหลายเนาะบ่ได้หวังก็ปล่อยไปเรื่อยๆเพราะว่าเฮ็ดญ้อนใจมักญ้อนเรามักเบิ่งช่อง YouTube อยู่แล้ว จ้ะก็นี่ล่ะค่ะที่มาที่ไปของการ ชีวิตป้าพรถ้ามีหยังหลายกว่านี้หรือว่าเพื่อนๆถามเข้ามา อิหยังเรื่องใดก็ยินดีที่สิตอบนะคะ ตอนนี้ป้าพรก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ จ้ามื้อนี้คลิปนี้ก็คือสิพอไว้แค่นี้ค่ะถ้ามีหยังเพื่อนๆก็ทักเข้ามาถามหน่อยป้าพรก็สิยินดีตอบได้ค่ะ วันนี้ก็ ไปแล้วจ้าเพื่อนๆหวัดดีจ้า